สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการเชียร์ทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันอาทิตย์ที่สี่ มิถุนายนครับสองห้าหกหกนะครับผมมีหนึ่งคู่มาฝากนะครับเป็นเกาโชเซียนัดสุดท้ายนะครับผมนัดที่สามสิบแปดเลิกมาหนึ่งคู่ครับก็เป็นคู่ระหว่างศึกม้าลายม้าลายเล็กเจอม้าลายใหญ่ เก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับอูดิเจอยูเว่นะครับอูดิเนเซ่เจอกับยูเวนตุสก็ วันนี้ครับอูดิได้เป็นเจ้าบ้านแต่ยูเว่ครับมาเป็นทีมเยือนเหนือกว่า ศูนย์จุดห้า สเต็ป ชี้ไปที่ยูเว่จะบุกมาชนะแบบหวุดหวิดกับ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง นะครับยังไงก็เชื่อใจทาง ทีมเยือนครับเบียงโคเนรี่เจ้ามาลาย ใหญ่ นะครับผมมาลายยูเวนตุสนะครับก็จะบุกชนะอูดีแบบหวุดหวิดครับ แล้วพบกับผม Toze Channel ได้ใหม่กับเชื่อทีมเดียวในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้หมดเวลาหมดแล้วครับขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ